สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ คลิปใน part นี้เนี่ยเราจะยังอยู่กันในเกม Seven Knights สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมาแนะนำวิธีการรี ไอ ดี ของเกมนี้นะครับว่ามันรียังไงนะครับผมเราไม่ต้องไปลบตัวเกมนะครับ หรือว่าไม่ต้องโหลด patch ใหม่ด้วยนะครับ ประหยัดเวลาได้เยอะเลย เพราะว่าตัวเกมนี้เนี่ย patch มันค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็ใช้เวลาโหลด patch นานมากๆเลยนะ ถ้าเน็ตใครไม่แรงเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นชั่วโมงอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันรีกันยังไง ก่อนอื่นก็เราออกจากหน้านี้กันก่อนนะครับอ่ะกดออกไปเลยนะฮะโอเค ทีนี้เมื่อเราเอ่อออกมาหน้าเอ่อข้างหน้าตัวโทรศัพท์เราแล้วเนี่ยนะครับให้เรากดเข้ามาที่ตรงตั้งค่านะ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าโทรศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยนะครับในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะเล่นอยู่ในโปรแกรมจำลองนะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรม Nox นะครับผมอ่ะกดเข้ามาที่ตรงตั้งค่าเนาะนะครับนี่โอเค อันนี้ก็พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาเลือกที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลอันนี้นะครับ กดเข้าไปอ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนมาหาคำว่าไฟล์ครับ นี่นะไฟล์นะครับ โอเค พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากดเข้ามาเลือกตรงคำว่า Android ครับผม โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเจอมีทั้ง Data มี โอ บี บี นะครับ แล้วก็ โอ บี เจ อะไรเนี่ยนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่ตรง Data นะอ่ะเสร็จปุ๊บนะครับ เลื่อนหาไฟล์ที่มันเขียนว่า Seven Knights นะครับ โอเค เลื่อนก่อน นี่ฮะ ไฟล์นี้นะ ชื่อเอ่อ เอส เค ทู จี บี เนี่ยครับ อันนี้นะฮะ ให้เรากดเลือกนะครับผมอ่ะแล้วก็มาทำการเปลี่ยนในส่วนของชื่อไฟล์นิดนึงนะครับอ่ะโอเคเนี่ยครับ เลือกขีดสามขีดนะ ย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าโทรศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยมันทำไม่เหมือนกันนะครับ ก็คุณทำยังไงก็ได้อะเข้ามาเอ่อให้เหมือนผมเสร็จปุ๊บเจอไฟล์นี้แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับอ่ะก็กดเปลี่ยนชื่อเนาะโอเคเอ่อเพิ่มอะไรสักอย่างนึงนะครับ ในส่วนของตัวท้ายตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นเลขห้าแล้วกันนะครับพอเพิ่มเสร็จปุ๊บนะครับให้เรากดตกลง เมื่อทำการกดตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราออกจากหน้านี้เนาะนะครับ ก็กดออกมาเลยนะครับ ทีนี้ให้เราเข้ามาที่ตรงตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะก็กดเข้าไป ก็มาที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทีนี้เปลี่ยนในส่วนของเอ่อตรงที่จะเข้านะครับ ไฟล์เกมอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนั้น อย่างเช่นอันนี้นะของผมจะเข้าไปที่ไฟล์เกมอันนี้นะครับอ่ะกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็มาเลือกที่เอ่อ Seven Knights นะครับอ่ะก็กดเลือกเข้าไปนี่ฮะ หลังจากนั้นเราจะมาเจอแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดทำการล้างพื้นที่จัดเก็บข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ก็กดล้างไปเลยนี่ฮะ กดตกลงไปนะครับ อันนี้คือมันทำการล้างแล้วนะครับ ก็กดออกเหมือนเดิมครับอ่าพอออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เข้ามาที่ตรงตั้งค่าเหมือนเดิมครับอ่าแล้วก็มาที่พื้นที่จัดเก็บอีกรอบนึงนะครับ รอบนี้ให้เราไปทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ที่เราไปเปลี่ยนชื่อเมื่อกี้นะครับ ให้มันเป็นชื่อเดิมนะครับผมอ่ะโอเค มาที่ไฟล์นะครับอ่าแล้วก็นี่ฮะ แล้วก็มาเลือกเลยครับ อันนี้นะอ่าไฟล์ Seven Knights นะครับผม แล้วก็มาทำการเปลี่ยนชื่อครับ นี่ แล้วก็ลบตัวนี้ออกไปฮะ ลบออกไปเลยนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับผม โอเค อันนี้คือมันขึ้นว่าเหมือนแบบไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่จริงๆแล้วมันเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ผมเข้ามาดูใหม่นะ โอเค ตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วก็มาที่ในส่วนของพื้นที่จัดเก็บนะครับ โอเค นี่ ไฟล์ โอเค แล้วก็มาที่ Android อ่า Data นะครับ นี่ อ่า เลื่อนคำว่านี่เห็นไหม เอส เค ทู จี บี เนี่ย อันนี้คือมันเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยก็ให้เรากดออกมาเลยครับ กดออกไปเลย แล้วก็ทำการกดเข้าไปข้างในตัวเกมดูนะครับว่าณตอนนี้มันเอ่อจะทำการเข้าไปเล่นใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับ คือมันจะให้เราทำการโหลดแพทหรือว่าเอ่อเข้าไปเล่นตัวเดิมนะครับผม อ่ะ มาดูกันนะครับ อ่า มาแล้วนี่ โอเค รอดูนะครับ รอดูมันโหลดนะ ถ้าขึ้นมาแบบประมาณนี้นะฮะ ก็คือน่าจะได้นะครับ เนี่ย เปลี่ยนได้แน่ๆ นี่ รอให้มันทำการรีเซ็ตนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่เห็นไหม มันจะทำการรีเซ็ตนะครับ รอตรงนี้ โอเค เข้ามาหน้านี้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดแตะตรงนี้ครับ ตรงหน้าจอเข้าไป อ่า พอแตะเสร็จปุ๊บนะครับ เห็นไหม มันจะให้เราทำการสร้างบัญชีแล้วครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะเข้าไปเล่นใหม่ได้เลยนะครับ ผมก็ทำการตั้งชื่อไปครับ คุณจะตั้งชื่อว่าอะไรล่ะนะครับ อ่ะ ผมตั้งชื่อนี้นะครับ แล้วก็กดตกลง นี่ โอเค กดตกลงอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า เขาก็จะให้เรามาทำการเลือกตัวละครเหมือนเดิมครับ ก็คือตอนเข้ามาตอนแรกเนาะ เกมนี้มันจะเลือกตัวละครได้ก็คือตัวนี้ครับ ที่เป็นเลนนะครับ แล้วก็กดเริ่มเกมเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการเล่นไปตามเกมเลยครับ เล่นไปเรื่อยจนกว่าจะถึงตอนที่มันให้เปิดซองจดหมายอะนะครับ ซึ่งมันจะมีการแจกพงแจกเพชรแจกอะไรเงี้ยนะครับ เออ แล้วก็เอาตัวนั้นเนี่ย เอาเพชรตัวนั้นนะครับ ไปเปิดสุ่มหาตัวละครนะครับ เออ หรือว่าเราจะเล่นไปจนถึงตอนที่มันแจกเพชรตอนเอ่อประมาณสัก หนึ่งพัน กว่าเพชรอะนะครับ แล้วก็เอาไปเปิดรีโหลหาได้สิบตัวนะครับ อันนั้นก็ลองดูก็ได้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆนะ เป็นชั่วโมงอะกว่าจะเล่นเสร็จนะครับผม เออ โอเคนะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือก เอ่อ เอาตอนไหนยังไงนะครับผม อืม จะเสียเวลาเป็นชั่วโมงไหม ถ้าเสียเวลาเป็นชั่วโมงก็คือคุณก็จะสามารถเปิดตัวแบบฟรีๆได้อีกสิบตัวนะครับ แต่ถ้าเสียเวลาเล่นไปประมาณสักเนี่ย หลังจากนี้นะครับ อีกประมาณสักสิบนาทีนะครับ เพื่อที่จะให้มันไปเปิดซองจดหมายอะนะครับ เราก็จะทำการรีตัวใหม่ได้นะครับผม รีได้ทีละตัวนะนะครับ ประมาณนี้นะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่เอ่ออยากจะรี ไอ ดี นะครับ อันนี้ผมเอามาแนะนำคร่าวๆนะครับผม ยังไงคลิปนี้เนี่ยเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค ไปละสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบายครับผม